เป็นกำลังใจเขาอยู่ support
Support ใคร
โยเกิร์ตดิ
พูดนี้เลยเหรอ
เออดิกล้าพูดเลย
พี่แม่เขาพูดว่าเขา support โยเกิร์ต
เขาเคยเป็นเพื่อนร่วมงานกัน
หนูก็ support โยเกิร์ต
เออเจง
เออ
เจงเจง
เรามา support โยเกิร์ตกันเถอะทุกคน support โยเกิร์ต
support
support โยเกิร์ตกดเลขหนึ่งไป
ใช่ support โยเกิร์ต
เออกดเลขหนึ่งด้วยนะ
support โยเกิร์ตกดเลขหนึ่ง support โยเกิร์ตกดเลขหนึ่ง
เออ
เรื่องนี้ต้องถึงหูโยเกิร์ตฉันพูดเลย
support โยเกิร์ตกดเลขหนึ่ง
ถ้าไม่ถึงหูโยเกิร์ตก็ถึงหูอีกคนหนึ่งอะ
แล้วเดี๋ยวพี่แม่
หนูจะมีสิ่งดีๆเข้ามา
เดี๋ยวก็ดราม่าหรอก
หนูจะมีสิ่งดีเข้ามา
support โยเกิร์ต
เชื่อพี่ เชื่อพี่
support โยเกิร์ต
เชื่อพี่
เออ
support โยเกิร์ต
ตกลงกูขายของหรืออะไรวะแม่งเบลอข่าวไม่รู้จะอ่านอะไร
กะละแมดูอัดอั้นนะ
มีอยู่ข่าวเดียว
เออ
ครับถูกไหมวันสองวันเนี้ยฟีดข่าวไม่รู้จะอ่านอะไรเลย
เออ เออ
ขนาดไม่ได้ดูยังเด้งขึ้นมาเลย
เออ อัดอั้นนะพี่แม่
ชีวิตหนูจะดีขึ้น1,000,000%เชื่อพี่ และหนูคู่ควรกับสิ่งที่ดี เฮ้ย
แรงมาก
หนูโชคดีมากค่ะ
เบาๆ ประโยคประโยค
ไม่ต้องก็เนี่ยพูดเลยฮะ หนูโชคดีมากค่ะ จบ จากใจฉันพูดเลย หนูโชคดีมากค่ะ จบค่ะ
จบค่ะ และนี่ก็คือการ support ของพี่กะละแมที่ส่งกำลังใจให้กับโยเกิร์ตนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าทำไมพี่แมถึงอินเรื่องนี้มาก ก็ไปหาข่าวเก่าอ่านตัวเองนะคะ ฝากกดติดตามตุ๊ดแย่ข่าวและกด Subscribe ด้วยค่ะ